จัด ห้า วันเท่านั้น มหกรรมเคลียร์สต็อก JAS Clearance Sale ขนสินค้า
เขา
JAYMART และ SINGER มาลดราคาสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขบวนแบรนด์ดังมาไว้เพียบแถมยังมีนาทีทองเริ่มต้นแค่
ยก
หนึ่ง บาทสินค้า
สิน
demo จาก Apple เริ่มต้น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทให้ช็อปหลายรุ่นเลยค่ะ
มี
แล้วราคาดีมาก สมาร์ทโฟนก็ลดโหด ใครอยากเปลี่ยนมือถือในราคาเบาๆมาจัดได้เลยเริ่มต้นแค่ สอง ใบเทามีทอนไอทีคู่ใจมีให้เลือกเยอะมากเริ่มต้นแค่หลักร้อย
เสร็จ
เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พ่อบ้านแม่บ้านมาตามด่วนเขาขนมาลดอะเป็นแบรนด์ดังทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น
และที่
Samsung Oppo Vivo Hitachi แอล
L
จี ที ซี แอล ASUS แล้วสินค้าในงานมีจำนวนจำกัดด้วยนะวันที่
แล้ว
เก้า สิงหาคมนี้เขามีนาทีทองประมูลสินค้าเริ่มต้นแค่ หนึ่ง บาทบ่าย
เวลา
สอง สี่โมงและ หกโมงเย็นใครไม่อยากพลาดของถูก save ไว้เลยเขายังมีสิทธิพิเศษซื้อสินค้าครบ
แล้ว
ห้าร้อย บาทได้รับของพรีเมียมที่บูธกิจกรรม ได้รับกระเป๋าพรีเมียมสวยๆแบบนี้ แล้วถ้าซื้อครบ
นี้
หนึ่งพัน บาทก็จะได้หมวกแฟชั่นไปใส่เก๋ๆแบบนี้ด้วย คุ้มขนาดนี้ไม่ต้องคิดแล้วรีบพุ่งตัวมาด่วนมีที่ห้าง
งาน
JAS Green Village รามคำแหงแต่วันนี้จนถึง
ตั้ง
สิบสอง สิงหาคม สิบโมงถึง สี่ทุ่มสำหรับใครที่พลาดงานนี้สามารถไปช็อปต่อที่ JAS สาขาอื่นกันได้ตามนี้เลย